ครับผมวันนี้เรามาล้างแอร์กันที่ไหนวะต้น ประชาอุทิศ ครับก็เป็นแอร์แขวนนะครับ งานล้างแอร์แขวนตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนของการเตรียมงานเคลียร์พื้นที่นะครับเอาผ้าปิดบังปกคลุม โต๊ะเก้าอี้ทีวีนะครับ เตรียมงานเตรียมอะไรกันอยู่นะครับเป็นแอร์แขวนไดกิ้นนะครับ ครับผมหลังจากเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแอร์แขวน ของไดกิ้นนะครับ ครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ประกอบแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับก็คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้ว test เรียบร้อยแล้วนะครับคอมเพรสเซอร์ทำงานปกตินะครับแอร์มีความเย็นออกมา ครับก็เคสนี้ไม่เป็นไรครับแค่สกปรกอย่างเดียวครับ สนใจงานบริการล้างแอร์ก็ติดต่อบริษัท PM AIR SERVICE ได้เลยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันครับไป สวัสดีครับ ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับยายครับเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับน้ำเลี้ยงผมด้วยขอบคุณมากเลยนะครับ ครับก็
แตงโมจัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมเรียบร้อยครับก็ยังไงเดี๋ยวถ้าแอร์มีปัญหาอะไรให้พี่โมติดต่อมาแล้วผมเข้ามาดูแลให้ครับผมครับก็เดี๋ยวเปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ได้นะครับถ้ามีน้ำหยดอะไรก็โทรแจ้งได้เลยนะครับ ครับขอบคุณมากเลยนะครับ ยายดูแลสุขภาพด้วย อายุเยอะมากเลย90ใช่ครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ประกอบแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับก็คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้ว test เรียบร้อยแล้วนะครับคอมเพรสเซอร์ทำงานปกตินะครับแอร์มีความเย็นออกมา ครับก็เคสนี้ไม่เป็นไรครับแค่สกปรกอย่างเดียวครับ สนใจงานบริการล้างแอร์ก็ติดต่อบริษัท PM AIR SERVICE ได้เลยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันครับ ไปสวัสดีครับ ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับยายครับเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับน้ำเลี้ยงผมด้วยขอบคุณมากเลยนะครับ ครับก็
แตงโมจัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมเรียบร้อยครับก็ยังไงเดี๋ยวถ้าแอร์มีปัญหาอะไรให้พี่โมติดต่อมาแล้วผมเข้ามาดูแลให้ครับผมครับก็เดี๋ยวเปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ได้นะครับถ้ามีน้ำหยดอะไรก็โทรแจ้งได้เลยนะครับ ครับขอบคุณมากเลยนะครับ ยายดูแลสุขภาพด้วย อายุเยอะมากเลย90ใช่ครับ